สวัสดีครับ สวัสดีชาวบอลทูเดย์ทุกคนด้วยนะครับพวกผมโฟนตุงเหมือนเดิมนะครับ วันนี้นะครับเดี๋ยวจะหยิบยกบิ๊กแมตช์มาพูดคุยกันนะครับ เป็นเกมฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบคัดเลือกรอบที่ สาม ครับ ก็เป็นเกมในเวลาเที่ยงคืนตรงครับ สลาเวียปรากครับทีมรองแชมป์จากเช็กครับ วันนี้เปิดบ้านเจอกับทีมอย่างยูนิยงแซงกิลุสครับทีมรองแชมป์จากเบลเยียมครับคู่นี้เตะเที่ยงคืนตรงนะครับเดี๋ยวจะเป็นอย่างไรมาพรีวิวกันนะครับแต่ก่อนจะไปพรีวิวกันครับฝากไว้เหมือนเดิมครับสำหรับใครที่กำลังชมคลิปนี้อยู่นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับทุกช่องทางของช่องบอลทูเดย์ไว้ด้วยนะครับแล้วใครนะครับอยากจะรับข่าวสารข้อมูลในวงการฟุตบอลนะครับรวมไปถึงบทวิเคราะห์วิจารณ์เชิงลึกครับไม่พลาดทุกข่าวสารและก็บทวิเคราะห์วิจารณ์นะครับง่ายนิดเดียวนะครับไปดูได้เลยนะครับในช่องคอมเมนต์นะครับเอาละครับเกมที่หยิบยกมาพูดคุยกันในค่ำคืนวันนี้นะครับก็เป็นเกมระหว่างสลาเวียปรากครับทีมรองแชมป์จากเช็กครับเปิดบ้านเจอกับยูนิยงแซงกิลุสครับรองแชมป์จากเบลเยียมเป็นฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบคัดเลือกรอบที่สามเป็นเกมเลกแรกครับคู่นี้เตะเที่ยงคืนตรงนะครับผลงานนะครับถือว่ายอดเยี่ยมด้วยกันทั้งสองทีมเลยนะครับสลาเวียปรากสิบนัดหลังสุดในการลงเล่นครับชนะคู่แข่งไปแปดนัดเสมอไปสองไม่แพ้เลยครับส่วนผลงานในบ้านนะครับแปดนัดหลังสุดในการลงเล่นชนะคู่แข่งไปหกนัดเสมอไปสองและไม่แพ้เลยครับฟอร์มดีมากๆครับเช่นเดียวกันนะครับทีมผู้มาเยือนยูนิยงแซงกิลุสครับดีกรีรองแชมป์ลีกเบลเยียมสิบนัดหลังสุดในการลงเล่นครับชนะคู่แข่งไปแปดนัดเสมอไปสองไม่แพ้เลยครับส่วนสถิติในการออกไปเยือนครับสิบนัดหลังสุดชนะไปแปดเสมอไปสองครับฟอร์มดีมากๆเช่นกันนะครับดังนั้นคู่นี้นะครับดูจากดีกรีของทั้งสองทีมนะครับทีมหนึ่งก็ดีกรีเป็นรองแชมป์จากลีกเช็กนะครับทีมหนึ่งก็มีดีกรีเป็นรองแชมป์ของเบลเยียมดีกับดีมาเจอกันแบบนี้นะครับก็ถือว่ามีโอกาสสูงมากที่จะออกหน้าเสมอครับดังนั้นเกมนี้เชียร์ยูนิยงแซงกิลุสไปดีกว่านะครับเชื่อบุกไปเยือนเกมนี้พวกเขาจะไม่แพ้เป็นอย่างน้อยนะครับเอาละครับสำหรับใครที่กำลังชมคลิปนี้อยู่นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับทุกช่องทางของบอลทูเดย์ไว้ด้วยนะครับวันนี้ผมโฟนตุงลาไปก่อนสวัสดีครับ